มาดูคนวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารนะมาดูการงานเป็นยังไงบ้าง ในเดือนมีนาคมโอ้คนเกิดวันอังคารถือว่าดีเข้ามาเพราะไพ่ขึ้นมาดีมากหน้ากำเนิดกับนาคปกและเป็นคนที่แบบว่า งานจะได้มาแบบฟุกๆอ่ะในเดือนมีนาคมเนี่ยเราแพลนงานเราลงโปรเจกต์งานอะไรไว้ก็จะได้อย่างที่เราต้องการนะจ๊ะคนเกิดวันอังคารไพ่ค่อนข้างดีนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์ออกจากงานไหมมีมีเกณฑ์แบบรับโปรเจกต์ใหม่ค้าขายก็ได้อย่างที่เราคิดนะคะค้าขายเหมือนแบบว่าเราไม่ต้องไปขายราคาแพงแบบว่าราคาแบบถูกๆที่มันกำไรไม่มากสักเท่าไหร่แต่ว่าเราอยู่ได้เนี่ยจะช่วยคุณได้ในช่วงของเดือนมีนาคมถือว่าดีนะคะอังคาร การงาน มาดูการเงินสิ อือหือ สิ่งที่รอคอยในเรื่องของการเงินหรือว่าโชคลาภคนวันอังคารนะไพ่ขึ้นมาดีไพ่ท้าววิรูปักโขและไพ่นาคบรรทมนะคะขึ้นมาเรารอคอยเรื่องเงินนะรอคอยเรื่องโชคลาภรอคอยเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเงินเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเป็นเดือนที่เด่นสำหรับคนวันอังคารนะคะรอเงินก้อนก็จะได้เงินก้อนอย่างที่เราคิดนะคะ ถือว่าไม่ขาดแคลนนะ ฟุกๆด้วยนะคนวันอังคาร มาเรื่องของความรักคนวันอังคารคะให้อยู่นิ่งๆให้อยู่เฉยๆนะคะถ้าคุณมีกิงมีกิ๊กซ่อนไว้คุณจะโดนจับได้นะคะให้อยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วก็ ถ้าทำอะไรผิดไว้นะคะครูบาอาจารย์จะลงโทษนะจ๊ะคนวันอังคารนะจ๊ะในเรื่องของความรักคนโสดยังไม่มีใครเข้ามาคนที่มีคู่ละก็ พยายาม เพราะว่าไพ่มันเหมือนกับว่าแอบซ่อนกิ๊กไว้ นะคะไพ่คนวันอังคารก็ดูแลตัวเองด้วยละกันในเรื่องของความรักเนาะแต่มันยังไม่มีเกณฑ์เลิกลานะแต่ว่ามันระวังเรื่องกิ๊กกิ๊กกักกักอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ในเรื่องของสุขภาพสุขภาพเอ่อ เดินทางไปไหนคนวันอังคารต้องระวังเรื่องรถเรื่องลาหน่อยจะเสียเงินโดยใช่เหตุนะคะวันอังคารเนี่ยเสียเงินโดยใช่เหตุจะต้องซ่อมรถต้องอะไรต่างๆเกี่ยวกับรถนะคะคนคนวันอังคารในเดือนเมษายนเนี่ยเสียเงินเกี่ยวกับรถค่อนข้างเยอะสุขภาพโดยรวมถือว่าโอเคอาจจะมีไอกระปิกกระป๊อกนะนะเพราะไพ่มันขึ้นบอกโรคแบบว่าไม่สบายเจ็บคอไออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแค่นั้นนะคะ คนวันอังคารเป็นคนที่ดวงแข็งอยู่แล้ว ถามว่าจะเสริมอะไรโต๊ะทำงาน เสริมเป็นราชสีห์ก็ได้เป็นสิงห์ก็ได้ เอามาวางบนโต๊ะทำงานนะคะ